มาแล้ว กระทะมา ชุบมาแล้ว น้ำมันพืชมา ชุบ เทลงไป สามเกลือ ชุบ เทลงไป ผักมา ชุบหมูหมูใหญ่จัง วันนี้จะมากินตำฟักทองกัน นี่จะลงกระทะแล้วนี่ ได้ใส่ผักเยอะจัง ใส่เยอะแล้วมันล้น หอมจริงๆนะ หอมอยู่ หมูมา น้ำมา เทลงไปเลย เงียบสนิท ไม่เงียบจัง ซีอิ๊วขาวมา ชุบ มาแล้วเทลงไปเลย แล้วก็คนคนคนแล้วก็จิ้มเบิง แล้ว
โอ้
โอ้ยเนี่ยมันใหญ่มันมันมีเยอะเลยเดี๋ยวรอให้มันเดือดกันนะครับ สุกแล้วสุกแล้วตักให้แม่กัน ตักใส่ถ้วยกัน ใส่น้ำซุปลงไปจักหน่อย อืม ใส่หมูลงไปหน่อยนะ หมูไม่ค่อยมี ตักหมูให้แม่กันดีกว่า ตึก มาเร็วอย่านี้ นี่นี่ ใส่น้ำซุปด้วย เสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมจะเอาให้แม่กินแล้วนะคะแต่ก่อนไป ถ้าชอบคลิปวิดีโอของผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยบ๊ายบาย <laughs>